ที่เรามาอยู่อะคือหลับสนิทเลยค่ะตั้งแต่เข้ามาอยู่คำว่าบ้านมันมีความสุขอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามีบ้านที่ มั่นคงที่เราวาดฝันไว้ยิ่งอบอุ่นเข้าไปใหญ่ในสิ่งที่เรา คิดไว้ในใจของเรา
เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เป็นชุดเป้าหมายการพัฒนาระดับโลกที่ได้รับการรับรองจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศของสมาชิกขององค์การสหประชาชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป้าหมายของ เอส ดี จี มีทั้งหมด สิบเจ็ด เป้าหมาย ซึ่งแก่นสำคัญคือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และประเทศไทยกำลังมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมาย การพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนเป็นเป้าหมายสำคัญของประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็มีแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะเวลา ยี่สิบ ปี ภายใต้วิสัยทัศน์ Housing for All หรือคนไทยทุกคนต้องมีที่อยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายในปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือปี คศ สองพันสามสิบหก ซึ่งโครงการบ้านมั่นคงที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ก็เป็นตัวอย่างการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จที่ต่างประเทศสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการพัฒนาได้ครับ แต่เดิมตรงนี้เคยเป็นชุมชนแออัดที่มีทั้งปัญหาขยะและน้ำเน่าเสีย จนกระทั่งโครงการบ้านมั่นคงได้เข้ามาพัฒนาที่อยู่อาศัย เราจะไปพูดคุยกับผู้อยู่อาศัยที่นี่ที่เคยอยู่ตั้งแต่สมัยยังเป็นชุมชนแออัด ว่าสภาพแวดล้อมที่นี่ก่อนและหลังจากการพัฒนาเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
ตอนนั้นที่ได้ยินมาว่าอาจจะ มีการรื้อย้ายจากบ้านเดิมเนี่ยขึ้นมาอยู่บนบก แล้วก็ทำอย่างดีเลยเราก็ไม่ได้ไปศึกษาแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้คิดอยู่ในใจว่า มันจะมารูปแบบไหนเนาะและเราจะอยู่ได้ไหมเราจะผ่อนยังไงเงินเดือนเราจะพอใช้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ขึ้นบ้านหรือถมบ้านเนี่ยรื้อออกไปแล้วเนี่ยคือเราตื่นเต้นแล้ว เรารู้แล้วว่าโอ้บ้านเราต้องออกมาดีเราสวยแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูบ้านที่เขาเคยสร้างอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะเราก็ไปดูเขาว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ ถ้าให้คะแนนนะคะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มคือคุณภาพชีวิตของที่อยู่ณปัจจุบันนี้คือแสงไฟน้ำไฟถนน โรงเรียนที่ทำงาน อยู่ติดกันหมดเลยค่ะ กลับมามีเวลาให้กับครอบครัว เราเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา คำว่าบ้านมันมีความสุขอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรามีบ้านที่มั่นคง และมีบ้านที่แบบวาดฝันไว้ ยิ่งอบอุ่นเข้าไปใหญ่ในสิ่งที่เรา คิดไว้ในใจของเรา
บ้านมั่นคงมีส่วนช่วยแก้ปัญหาความยากจนได้หลากหลายช่องทาง ด้วยราคาที่ไม่แพง และอยู่ในทำเลที่ดี ซึ่งช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องการเดินทาง
ที่ทำงานอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนลูก การเดินทางสะดวกมากขึ้น ก็ยังมีเวลามาอยู่กับครอบครัว ราคา สองพันแปดร้อย บาทที่เราผ่อนอยู่ทุกวันนี้ ไปเปรียบเทียบกับที่อื่น ราคานี้ก็ผ่อนได้สบายๆค่ะ แล้วก็มีเงินมาใช้ในครอบครัว แล้วก็มีออมมากขึ้นค่ะ การเป็นอยู่ของครอบครัวในชุมชนของเรา ก็จะมีอาชีพเพิ่มขึ้น มีขายของ
นอกจากบ้านจะมีราคาไม่แพงแล้ว ที่นี่ยังมีพื้นที่เพาะปลูกผักสวนครัว ให้คนในชุมชนสามารถนำมาใช้ทำอาหารได้ เสริมสร้างสุขภาพที่ดีผ่านการบริโภคผักสดที่ปลูกเอง
ส่วนใหญ่เลยทำกินกันเองค่ะ หน้าบ้านอาจจะมีปลูกผัก อาจจะเป็นผักสวนครัวเล็กๆ กะเพราตะไคร้ใบมะกรูดอะไรประมาณนี้ค่ะ จะปลูกทิ้งไว้เอาไว้เวลาเราทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราซื้อกินเนี่ย ซื้อแบบ สี่ห้า คนอย่างเงี้ย ที่เห็นเห็นอยู่แล้วคนละ ห้าสิบหกสิบ บาท ราคาจ่ายมันสูง แต่ละมื้อ ซื้อทีหนึ่งสองร้อยสามร้อย ถ้าเราทำเอง เราก็จะกินได้ทั้งวันเลยค่ะ เราเลือกได้ว่าเราจะเอาผักที่เราปลูกเอง เราไม่มีสาร แล้วเรามาทำกับข้าว มันดีต่อสุขภาพในครอบครัวเรา ก็มานั่งกินกันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
แม้จะเป็นบ้านที่ราคาไม่แพง แต่ที่นี่ก็มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยทุกคน
แต่ก่อนเราไม่มีที่นั่งเล่น ตอนนี้เรามีที่นั่งเล่นหน้าบ้าน ลมมันจะเข้าออกได้สบาย แล้วก็อยู่ติดกับถนน ความสะอาดของคนในชุมชน แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันเปรียบเทียบกัน เขาเห็นแล้วว่าบ้านของเราอ่ะ เป็นบ้านที่พอมองแล้วมันสะอาดใช่ไหมคะ แต่ละแต่ละหลังเนี่ยเขาก็ดูแลกันเรื่องเก็บกวาด เก็บขยะ คัดแยกขยะออกมาแล้วก็มัดไว้ให้ทางเรือมาเก็บ
ชอบที่บรรยากาศมันดีขึ้นค่ะ สุขลักษณะมันดีขึ้น สุขภาพร่างกายเรามันไม่ต้องมารับสิ่งที่เป็นอากาศไม่ดี หรือว่าออกซิเจนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้น้ำประปายังเข้าไม่ถึง แต่ตอนนี้มีการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีน้ำที่สะอาดและถูกสุขอนามัยใช้
ท่อน้ำประปาที่เขาทำขึ้นมาใหม่เลยค่ะเขาเปลี่ยนทั้งชุดเปลี่ยนใหม่หมดเลย และเราก็ต่อมาน้ำมันจะแรงกว่าเดิมส่วนใหญ่แต่ก่อนนี้น้ำมันจะไม่ค่อยแรงท่อบางทีมีกลิ่นน้ำมันมีกลิ่นด้วยแต่ก่อนนี้เดี๋ยวนี้น้ำมันจะไม่มีกลิ่นแล้วน้ำมันจะแรงแล้วก็สะอาดกว่าเดิมค่ะ
บ้านมั่นคงริมคลองเปรมยังมีความปลอดภัยมาก ขนาดที่เปิดบ้านทิ้งไว้ก็ไม่มีคนเข้ามาขโมยของ และทุกคนก็มีน้ำใจและช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน
ชอบที่มีลานสนามค่ะลานออกกำลังกายมีที่แบบว่าเอาไว้ดูว่าสถานที่นี้เกิดมาจากอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในแต่ละหลังมันก็มีการช่วยเหลือกันอยู่แล้วอย่างสมมติว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเหมือนเราทำกับข้าวอ่ะเราอาจจะแบ่งให้เขาเขาแบ่งให้เราแต่ก่อนมันไม่มีแบบนี้บ้านใครบ้านมันเข้าบ้านเลยก็ก็อยู่ในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เราเดินคุยกันได้ สะดวกสบายไม่เหมือนแต่ก่อนช่วยเหลือกันก็คือเจ็บป่วยตอนนี้เรามีวอรถพยาบาลเรามีหน่วยอสสคนในชุมชนเราเป็นหน่วยที่แบบปฐมพยาบาลอะไรเรามีหมดค่ะแล้วเราช่วยกัน
นี่คือตัวอย่างของผู้อยู่อาศัยในโครงการบ้านมั่นคง ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่มุ่งแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อย ให้มีโอกาสได้มีบ้านที่มีคุณภาพ ในสภาพแวดล้อมที่ดีเป็นของตัวเอง ในราคาที่เอื้อมถึงได้ นับตั้งแต่การดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการบ้านมั่นคงมีการดำเนินการแล้วในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ประกอบด้วยโครงการบ้านมั่นคงเมืองและชนบท หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้า ครัวเรือน โครงการบ้านมั่นคงริมคลองลาดพร้าวและคลองเปรม อีก หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน โครงการนี้ได้สร้างประโยชน์ทั้งทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีการประเมินตามตัวชี้วัด เช่นการออมเงินทุนในชุมชน และการเข้าถึงสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย การมีบ้านที่มั่นคงแข็งแรง และมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น การมีอาชีพ มีรายได้ในชุมชน รวมทั้งผลประโยชน์ทางสังคม เช่นการสร้างชุมชนที่ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ชุมชนที่มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ตามแนวคิดเรื่อง Healthy Cities ขององค์การอนามัยโลก ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ แห่งในประเทศไทย ได้แก่กรุงเทพมหานคร เทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลา เทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรี และเทศบาลตำบลคลองชะอุ่น จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพิ่งได้รับรางวัลเครือข่ายเมืองสุขภาพดีของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากองค์การอนามัยโลก จากบทบาทที่ช่วยให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงบริการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพ และสามารถอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพที่ดี ในการประชุม World Urban Forum ครั้งที่ สิบสอง ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ ที่ให้ความสำคัญกับการดำเนินการในระดับท้องถิ่น เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับกระบวนการพัฒนาเมือง และสอดคล้องกับการที่ไทยส่งเสริมการนำ เอส ดี จี ไปปฏิบัติในพื้นที่ ซึ่งโครงการบ้านมั่นคงเป็นตัวอย่างของการขับเคลื่อน เอส ดี จี หรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ที่เกี่ยวกับการมีที่อยู่อาศัยที่ประสบความสำเร็จ การมีบ้านหรือที่อยู่อาศัยที่แม้จะไม่ต้องมีราคาแพงหรือว่าหรูหรา ถือว่าเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่ทุกคนสมควรได้รับนะครับ และจากการที่ผมได้มาเยี่ยมชมบ้านมั่นคงริมคลองเปรมในวันนี้ ผมก็สัมผัสได้ว่าทุกคนที่นี่ล้วนมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี จากการที่พวกเขาสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ตามความฝัน เพื่อที่จะใช้ชีวิต แล้วก็สร้างอนาคต หรือว่าสร้างครอบครัวต่อไปครับ